อ่ะเอาอีกไหม เอาอย่างนี้มันมีเท่าไหร่มีแค่เท่าไหร่โควต้าไม่ใช่หรอกแบ่งไว้ให้เบสทำสิงขายน้ำเนบอกแบบบอกภาษาไทยนี่แหละไป แบ่งไว้ให้แม่ยายเฟิร์นขายน้ำเนมีแค่ประจักบาท
บิน
บายบายก่อนบายบา
บ๊ายบายไปเร็วพ่อ
ย บายบายเครื่องบินเร็วๆบายบาย บายบายบ้านเรามีเครื่องบินนะ บ้านเรามีเครื่องบินนะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าเป็นตัว booster ผิวหน้าผิวนะครับผมเป็นครีมเป็นเนื้อครีมจะจะจะแตกต่างกับเนื้อเซรั่มเพราะแล้ววันนี้ใครอยากได้ไปลองเป็นเนื้อครีมดูตัวนี้คือทาหน้าทาคอเช้าเย็นเป็น day and night ในตัวเดียวเลยไม่ต้องวุ่นวายหลายตัวตัวนี้เอาใจคนแบบว่า อยากลองแล้วแบบ budget น้อย ผมอ่ะ ตอนแรกอะไม่อยากทำเพราะว่าควายนั้นขายของแต่ผู้อื่นพี่น้องแต่ของควายครับเอาลองทำดูซิสักพันสองพันซิเอามาชิมลางดูนะพี่น้องบางคนอยากได้เนื้อครีมผู้เฒ่าบางคนก็มักเนื้อครีมแบบมักตัวมักหยังสิแหม คู่ตัวอย่างสิแหม อ่ะเดี๋ยวให้อีกแบบ maximum พอนะสามร้อยบ้านพอ สามร้อยบ้านแล้วอย่าพูดอีกอย่าถามหาอีกนะ สามร้อยบ้านแล้วอย่าถามหาอีกนะขอร้องจริงๆ ขอร้องจริงๆ อ่ะขึ้นแล้วครับฟินออร่าสกินตัวนี้เป็น booster ครีมนะเป็น white cream ช่วยเรื่องช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้เอาอยู่ตัวนี้เอาอยู่
แล้วมาดู
โอ้ยพูดไม่ได้พูดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
พูดไม่ได้อันนี้
นี่มาเล่นกับลุงมาเล่น
อันนี้ของเล่น
มาเล่นกับ
ของเล่น TikTok เขาไม่ให้พูดอันนั้น
นี่มาเล่นกับลุงนี่มา
<laughs> อันนั้นโอ้
อะไร
อันนั้นนะ
อันนั้นน่ะนะ
ว่าลูกไข่เรียนอ้อมสนามด้วยพี่น้อง คนท้องใช้ได้ไหม คนท้องใช้เลยว่าแต่บจกเข้าปาก โตเกียวแลนอ้อมสนามอยู่ เอามานี่เร็วให้พี่ตาเล่นหน่อยเร็วนี่ กินไหม อยากชิมเปรี้ยวไหม
สามกระปุกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่
สามกระปุกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันหนึ่ง
อืมอร่อย เรากันเข้าฟันตรงกลางนะ <laughs> ลองเข้าฟันตรงกลางนะ
มันเหลือสามร้อยห้าเก้า
เดี๋ยวฝากกระปุกเดี๋ยวลุงทำเป็นรถให้กันได้
หนึ่งกระปุกร้อยสี่สิบเก้าบาท
ได้
หนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอากาศดีมากยามเย็น ลมพัดบ่อยๆ
ใส่ว่าสิขายห้าร้อยเก้าสิบ
คล้ายๆเอาคอนเทนต์ในซื้อนี่ละ ร้อยสี่สิบกว่าบาทไม่ได้กับไรอย่างดอก ห้ากระปุกห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มมากเขาบอกคุ้มจริงๆ คุ้มอีหลี มือนี่ข่อยมีทุ่มหนึ่งข่อยมีแนวมาเห็ดสูตรบอสเฟมกี่ที่พี่น้องมือเนี่ยเขาบอกเลยว่ามีเชฟจากญี่ปุ่น
เออตื่นเต้นแล้วนี่
บอสเฟรมมาทั้งทีพี่บัวทั้งทีมีเชฟมาจากญี่ปุ่นสวยมากแล้วก็หล่อมากแล้วดังมากคนนี้
ต้องกินนะต้องกล้ากินนะ
ใช่
จะไม่ว่ากันยิ้มแปลก
มีมีเซอร์ไพรส์ทุ่มหนึ่งรอติดตามวันนี้ทุ่มหนึ่งมีมีเซอร์ไพรส์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ พิบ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  ถ้าไหนวะรถรถรถข้างในไหนวะรถขนมไหนวะ
เออเซอร์ไพรส์ไง
ตะกร้าสิบกระปุกคุ้มมากใช่พี่ผมกล้าพูดเลยว่าบางคนอ่ะทักผมว่าหน้าผมดีขึ้น พี่น้องนอกจากเขาใส่เซรั่มอ่าเราใช้เซรั่มเราใช้แอมพูเราต้องใช้นี่ด้วยครีมด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมือนี่ผู้ใดอยากได้เนื้อเป็นโอ้หมดแล้วสู กูบ่ขายแล้ว งงมาก บ่ขายแล้วโมโหแล้วมีแต่เหมือนก็เหมือน เด็กผู้ชายคนเดียวนี่ไงเขาก็จะเขาก็จะ ใครไปจับใครไปจับเขาก็จะหนหวยได้พี่น้องไปจับเขาเนี่ยเขาก็จะหนหวยเนี่ยเขาบอกไม่เอาอย่ามาจับสินะเขาก็จะเล่นของเขาแต่เขาอยากเล่นน้ำเขาจะบอกแต่ว่าเขาเล่นอยู่เขาจะสมาธิของเขาอยู่นี่อย่าไปกวนเขานี่ เขาก็สีนี่สิละ ไม่ว่าบ่สนใจลูกดิเนี่ยจังสีเนี่ยเขาพี่เนี่ยเขาให้สนใจแต่ว่าน้องเขาเป็น feel แบบว่า จะเล่นคนเดียวจะ เอาบอกเขาจะร้องเพลงของเขาสิอันนี้นะเขาเป็น feel ของนั้น เด็กสองคนจะต่างกันอันนี้ชอบแบบคุยชอบให้สนใจเขาโตแล้วนะนั่นคือเขาชอบแบบเขาจะมีความคิดเป็นของเขาเขาจะวิ่งเล่นเขาจะเล่นของเขาถ้าเขาอยากเล่นเขาจะถามมาเล่นดูหน่อยเขาจะบอกแต่ถ้าเกิดไปกวนนั่นสิอ้าอาละวาดอาละวาดขึ้นรถทันที อาละวาดขึ้นทันที
ๆอ่ะอันนี้ออก
วัยรุ่นชอบผู้เฒ่าให้สิมัก
ถืออันนี้ไว้ก่อนครับ
ตัวท่ายหลังมือบางเนี่ยอ่าท่ายไปบางเนี่ย
เดี๋ยวมาเล่นกับลุงก่อน
ไปบางเนี่ยเนื้อครีม อืมตัว ครูตัว ลุงเลี้ยงอ่ะเด้อ
ไงว่า
มื่อนี้ลุงลุงนั่งกรุงเทพบ่
เหล่าปัญญาสามารถ
ทาแล้วหน้าจะนุ่มผิวจะนุ่ม
กี่โมง
ดูดูนะไม่ใช่จะโตขึ้นอยากเป็นตำรวจหรอก
เนื้อครีมเป็นสีขาวนะครับไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น
เนื้อครีมสีขาวใครอยากได้กดเลยเอาหมดแล้วลืมไป
อ่ะ
หมดแล้ว อย่าสื่อพี่น้องอย่าสื่อหลายมันบ่พอขายอย่าสื่อหลาย
เรากับทุกคน
ครีมหน้าใส ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ใครหน้าแห้งเอาไปเลย
เออมันหน้าแห้งไหมซุ่มหน้าแห้งซุ่มหน้าแตกการซุ่มมันเออยังก่อน
อ่าเติมด้าน
หน้าแตกการหน้า
หน้าบ่รับแป้ง
หน้าบลาแป้งหน้าบวนแป้งหน้าทรยศแป้ง
หน้าเลยนะ
หน้าทรยศแป้ง
หน้าทะลัก
หน้าบ้วนแป้งคือมันบ้วนแป้งคือออกมาไม่กินไหม
หนาบ่กินแป้ง
หน้าบ้วนแป้งเคิน หน้าครับไล่ผิวแป้งออก อืม หน้าบ้วนแป้ง
ก็คือขายห้าร้อยเก้าสิบไหม
ลุงจะทาทำสำเร็จ
โตเกียวอ่านอะไรอยากพ่อขอดูหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมครับ ดูดูอะไรโอ้รถแข่งเหรออะไรติดหูดังหนูนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รถหุ่นยนต์
รถหุ่นยนต์ รถหุ่นยนต์หลวยว่ารถหุ่นยนต์ ตะกร้าหมดมันตะกร้ามีขึ้นไหมตัวนี้ สามารถกดได้ไหมหรือหมดแล้ว
เหลือไม่เยอะครับ
เหลือไม่เยอะเหลือแค่สิบกว่าปุกไปมั้ง อุ้ย
มันเกินไปอะไร
เสียงอะไร เดี๋ยวมาดูเขียวแตกป่ะนี่ เขียวน้ำเราเขียวแตกป่ะนี่ เขียวแตกป่ะจ้า เขียวแตกป่ะจ้า เดี๋ยวหนึ่งทุ่มตรงวันนี้มีเซอร์ไพรส์ตอนติดตามนะครับ เกียว คนหล่อกดกดกด เป็น booster ครีมนะอันนี้เป็น booster เนื้อครีมเป็นแบบเวอร์ชั่นครีมอืม น้องเบสมามาครับคืนนี้เบสคำสิงมาแต่ว่ามากี่โมงไม่รู้ แต่จะพ้นสิมา บอบอได้บอกเวลาพี่น้องรุ่นนอ
นี่
ไหนดูสิ พ่อเก็บมาให้ได้ไหม หนูจะเอาไหม หนูจะเอากลับบ้านไหม
บ้า
เอากลับบ้านไหมครับอ่ะขอบคุณครับคุณลุงยังขอบคุณครับยังครับผมยัง ครับผม
เอาไป
กี่ปากบ้าง สิบกระปุกห้าร้อยเก้าสิบ จริงเหรอ booster ครีมนะครับเป็น booster ครีมหน้าใสไปฉี่ไหมไป
ลูก ชี
ไปฉี่ ไปฉี่ได้ป่ะนี่ไปฉี่ไปฉี่ดีกว่าปะ ไปฉี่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  ไอ้แม่น้องบาสมาสอบจอดดิ เอฟซีสิเหงาหงอยดิพาลูกไปฉี่กันเพียงเดียวไปเยี่ยวกันเด้อพาลูกไปเยี่ยวกันเด้อแล้วมาเด้อกดทางให้น้องบาสบอกเอาพ่อน้องบาสเนี่ยเป็นคนคิดคนสูตรไป
สูตรอะไร
บอกไปเลยไม่อยากการบอกบอกไปเลย
ทุกคนครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นฟินออร่าสกินนะครับ booster white cream สามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับ ใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือใครหน้าแห้งผิวหน้าไม่สม่ำเสมอครับ กดตะกร้าได้เลยครับ ปกติบอสบิ๊กเราสิขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วบอกว่า มือนี้ทำทาขายไปก่อนครับ เอาคอนเทนต์เล่ากันเน้นคอนเทนต์อยู่แล้วแล้วว่ามือนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ปริมาณ สิบห้า กรัมนะครับ ปกตินะครับ สิบห้า กรัมกระปุกใหญ่ขนาดนี้แล้วสารสกัดตัวนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้านะครับ ราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะครับนะ แล้วอีกอย่างเรามี flash sale ของ TikTok ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท สามกระปุกทุกคนครับสามกระปุกตอนนี้ได้ราคาไหนครับ สามกระปุก ในตะกร้าตอนนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้คุ้มมากผมบอกเลยว่าใคร ยังหาครีมใช้ไม่ได้หรืออยากเปิดใจรอนะครับแนะนำให้กดตะกร้าแล้วกดชำระเอาไป ใช้ดูนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทตัวนี้คุ้มมาก อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ทุกคนสังเกตได้เลยว่าคนรอบข้างนัตตี้แม่แซมโจ นะครับบาสทุกคนเลยนะครับทุกคนหน้าแบบใสขึ้นเยอะมากเพราะว่าพากัน test นะครับ บอสบิ๊กบังคับให้ใส่ครีมนะครับก็คือ test กันมาแบบ จนได้สูตรนี้นะครับตัวนี้ไม่มีสารอันตรายไม่มีปรอทไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะครับไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นเป็นสีธรรมชาติของครีมนะครับตัวนี้โรงงานผลิตได้มาตรฐานมี อาร์ ดี นะครับคิดค้นสูตรให้นะครับนะสาม สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกระปุกนะครับคุ้มมากวันนี้นะครับกระปุกเดียวปกติห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ พี่น้องเราอยากเลี้ยงลูกเราอยู่ บักลาครับเอฟพ่อค้าปักตะกร้าหน่อย ส่งไม่ได้นะครับพ่อค้าคนส่งไม่รับครับ หมดไหมครับตอนนี้ สินค้าหมดไหมครับ โอ้ยทั้งขายทั้งเบิร์สต็อกมาตอนนี้ ตะกร้าหนึ่งกระปุกหมดไหมครับทุกคนถ้าหมดเดี๋ยวผมแอบเติมให้เพราะว่าต้องเก็บไว้ให้พี่เฟิร์นกับน้องเบสด้วย หมดอ่ะไหนมีใครไม่ทันมีใครอยากเอาไปลองก่อนหนึ่งกระปุกครับหนึ่งกระปุกปกติถ้าทาเช้าทาเย็น ครีมตัวนี้นะครับไม่ต้องทาเยอะนะครับทุกคนทาแบบนิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะครับน่าจะเด้งน่าจะเนียนน่าจะนิ่มขึ้นนะครับใครอยากได้หนึ่งกระปุกใครไม่ทันบ้างครับ เอาจ้าเอาจ้า ห้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนว่าตอนเย็นนี้ตอนกลางคืนนี้เราสิปรับราคาขึ้นนะครับเพราะว่าราคาร้อยร้อยสี่สิบเก้าคือแบบลองลองเชิงดู เอาเดี๋ยวผมแอบเติมตะกร้าให้ สองร้อยกระปุกนะครับอ่ะ สามกระปุกหมดค่ะ เจ็บไหมครับ สามกระปุกหมดใช่ไหมครับ มียังเบิร์ดอีกบ่ครับ
ไป ใส่รองเท้าหน่อยครับ
โตเกียวอันนี้อะไรครับนี่ ห้ากระปุกหมดอ้าวหมดอีกแล้ว
ยังเหมือน
หมดแล้ว
ใครมา พี่เฟิร์นมาเหรอ มา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแบบ จวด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  จวดจ้าจวดจ้าจวดจ้าแต่ละคน คือว่าเสียบไฟเสียบฟืนในสัวหรือเอาเป็นสีบอกพี่ธรรมชาติไปก่อนบ่
โอเคครับไป
ลูกใครเล่นลูกใครเล่นอยู่ข้างในพี่น้อง อย่าไปบักลามนะเอาบาขึ้นมา อะไร จะสิมาหาหาน้องบาถ้าอย่าง น้องบิ๊กผีไปแต่เบิ้งกว้าน้องบ้าสันโอ้ยเทิงเก่าเทิงโซใครอยู่แต่ใส่ครีมออนไลน์ก็แล้วดูใครใครเนี่ยคือจะน้อย ห้ากระปุกหมด มาค่ะ
ลูกไปข้างหลังไปครับ
ลูกข่อยไปเรียนอะไรข้างในเหรอพี่น้อง
เขาบอกว่าเอาบาสขึ้นมาจอบไปหาเลี้ยงลูกสา
ลูกข่อยมันบอกว่าพ่อไปพ่อพ่อพนอกเลยพะนะ
นี่
ไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสา
เฮ้ย ลูกข่อยไปขี่อะไรนี่
รถ
มันขี่ได้ไหมเนี่ยเอาลองขี่ดูสิ
ขี่ได้
เอาลองขี่ดูสิสวัสดีจ้าเชิญจ้า
เออ
แม่แม่จัดเลย โต๊ะเหรอ
วันนี้เรามีงานอะไรนี่
บุญใหญ่
บุญใหญ่
โต๊ะนี่โต๊ะนี่โต๊ะนี่
ทำให้หนู
เดี๋ยวเขาเปิดให้ลูก อ้าวนั่งลงดีๆลูก
มาตรงนั้น
โอเค
เปิด
จะได้ย้ายไปตรงกลางนะ
ปิด
ได้เลยเปิด
เปิดได้ เปิดได้
มันหนาวอะ
จ้า โอเคค่ะ
ขนาดสิบห้ากรัมนะครับทุกคน
มาใส่ยังไงอ่ะ อย่างนี้สูง
เอาเวิงเด้อผมจะอ่านให้ฟังเด้อ
จะใส่
อ่ะใส่ละ
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นเพื่อผิว เพื่อดูแลผิวให้กระจ่างใสขึ้นใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าไม่สม่ำเสมอ
มันคือโดดโบกลงเฟรม
นะ
แนะนำให้กดตะกร้ามาเลยนะครับปกติ
โดดโบก
เอาขอทางนี้
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
เอารถ
นี่ไง
ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับทุกคน
ฮ่าฮ่า
ทาก่อนแต่งหน้าก่อนรองพื้นก่อนทาแป้งได้เลยนะครับ
ใช่ มีจำกัดนะมีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อมีสินค้าจำนวนจำกัดนะครับผมได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงบอ
โอเคไปไปไป
เออ ยังไงเอาพาร์ทมาค่ะ ลูกเขาอยู่พี่น้องก็เรียนอยู่นี่ละไปอยู่น้ำเด็กหน่อย ให้เขาได้เรียนเล่นเล่นยังกว้างกระดอ เอาอย่างนี้มีอันนี้ตะกร้าขึ้นยังยังขึ้นอยู่ไหม
ขึ้นอยู่ครับ
ตะกร้ายังขึ้นอยู่ไหมวันนี้นะครับผมวันนี้ใครดูอยู่ เป็นโลกของบ่ยากบ่ยากพี่น้องบ่ต้องมายากน้ำข่อยวันนั้น ลูกข่อยมันหูจากความอยู่มันแลนอยู่นี่ละ เรียกกันมาโดดแล้วละ ขอตะกร้าขึ้นให้ก่อน จากราคาห้าร้อยเก้าสิบวันนี้จำกัดเลยจำกัดเลยในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอืม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทใครอยากได้กดตะกร้าตอนนี้มีแค่ไม่กี่ไม่ถึงห้าร้อยบ้าน มีแค่ไม่ถึงหนึ่ง พันชิ้นหรอกพี่น้องแต่ว่ามือเนี่ยเอามาขายแค่พันเดี๋ยวก็ยุ่งยุ่งหรือมาตัวนี้ ยุงเริ่มมาแล้วมีคนละครึ่งไหม อย่ามาถามหาคนละครึ่งอยู่นี่ คนละครึ่งคนละครึ่ง บอสน่าใส่เครื่องจริงใช่คือจริงแล้วอ่ะผม ถ้าดูจากผมอ่ะจากหน้ามันดีอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยเราก็อยากให้มันดีขึ้น แห้งอายุหลายทำงานหนักพี่น้องเอ้ยทั้งฟิลเลอร์ทั้งไตตาทั้งอย่างกระตองเขามามากระตองซอยกันได้พี่น้องไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าแบบเราแบบ จะไปพึ่งแต่คุณหมออยู่คลินิกบางทีคุณหมอก็เหนื่อยเออบางทีคุณหมอกับเมื่อยเพราะแล้ววันนี้ใครกดตะกร้านะครับผมอันนี้เป็น day and night เป็น day and night อันนี้ขึ้นยาวเหรอ อันนี้ขึ้นยาวแบบอะไรบ้านบ้านเหมือนมา
ใช่มันมีคนกดยกเลิกเรื่อย
อืมไฟมาแล้ว หน้าตาตัวเกี่ยวแล้วแลนอ้อมนี่แหละพี่น้องวิ่งอ้อมเต้นอยู่นี่แหละ
เนี่ยมันตรงกลางไหม เพราะแต่ทุกอย่างมันยืนตรงกลางหมดเลย
หรอ
สิบวิ มันจะนี่ไหมใช่
สิบวิ ไป
เอากล้องมาเลยเดี๋ยวย้ายนี่ให้ เงียบไปแล้ว
ลูกข่อยอ้อมทำเนี่ยพี่น้อง ให้เวลาเขาแลนเหรียญแน่เดี๋ยวเขาก็มา แลนเหรียญน้ำนี่แหละน้ำ พีพีนี่แหละ อยู่หลายคนเขาน่าสนุกใช่ครับหลายคนครับวันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียว มือนี่อยู่หลายคนพี่น้อง
เอาตีมือก่อน
บ่ได้คนเดียวดิหลากหลายคนแล้วก็มวนมือนี่มีคนมาหลายคนบ่ต้องห่วง คนมาเยอะมาก ด้านหลังเตรียมจะกินอย่างไรบ่บอกด้านหลัง มีเชฟจากญี่ปุ่นมายังมาพี่น้องมือนี่ อีแม่ครับอีแม่พันมาติ
บ้านมีอยู่
บ่เอออยากแต่บ่สวยเนาะ อยากแต่บ่สวยบ่งาม แม่ข่อยก็ได้ มวนกรุบ ด้านหลังหรอด้านหลังจะมีอาหารจ้าคืนนี้เย็นนี้จะมีอาหารจ้า
แคมปิ้งเหรอนี่
มีบุญงานมีงานมีบุญบ้านแบบไงมื้อนี้บุญบ้าน มืออื่นฝืนมาเนาะข่อย บุญบ้านกันเอาลูกมานั่งมื้อนี้ เนื้อครีมดีนะทุกคนเนื้อครีมดีตัวนี้นะครับผมลองให้ดูเนื้อครีมก่อน เป็นเนื้อครีมอย่างนี้ ซึมเร็ว ซึมเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท สิว สิวฝ้า สิวฝ้ากระจุดด่างดำเด็กๆนอนกับพ่อไหมไม่แน่นอนครับคุณน้องต้องไปโรงเรียน ได้มาสำนีก็ดีแล้ว ใครใครว่าอย่างไรมาเลยพี่น้องใครบอกมาสีด่ามงด่ามาใครเบาๆแล้ว หัวตัวหัวตัวเดี๋ยวมาแล้วก็แล้วไป คอยข้านด่ามาคอยเมียคอยวินคันคอยว่าบื้อแต่น่าสีเบาคันคันคอยสีเบาเนี่ยบื้อแต่น่าสีด่ามาแต่ว่าคอยปล่อยจ่อยดีกว่าปล่อยจอยปล่อยใจปิดประตูเข้าหน่อยลูก ปล่อยจอยปล่อยใจ เอานั่งเก้าอี้ก็เด้อจ้าซ่อนก็ได้ ข้างในก็มีโซฟาด้วยพี่เอ้ยบ้านผมน่ะ มีแอร์อยู่เด้อ อาหารแซ่บบ่แซ่บ ให้เบิ่งที่คนเฮ็ด คนเฮ็ดจะว่าแซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งที่คนเฮ็ดมื้อนี้